อยากได้เดือนละครั้งทริปแบบนี้
ครับ
เราจะทำได้ไงอ่ะ
ถามสมาชิกหรือยัง
สรุปคนเดียว
<laughs> โอ้ยหัวหน้าเราเข้มแข็งกันนี่สุดยอดเลย
เรา มีบางขุนคนเดียว
โอ้ย
มีบางขุนคนเดียวจะไปไหนก็ได้ หายเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเค ผ่าน
เสียดายจัง
เราโดดน้ำเลยเดียว ครั้งนี้ต้องเล่นน้ำนะ ไปเนินเขาฮะไปเนินเขาตอนนี้ฮะ คันที่สองยาวเลยฮะยาว ยาวแล้วสู้สู้ สวนนกสู้
สวนนกอย่ายอมแพ้นะสวนนก
ด้านนอกสู้ด้านนอกสู้ พี่สู้สู้ สู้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  สู้ไปสู้ไปสู้ ด้านนอกสู้ด้านนอกสู้ สู้ ขวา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 
นั่งเลยเหรอ
แล้วเสื้อสวนนกสู้
ปากก่อนปากก่อน ดูนี่
โอ้มาแต่ไหน
นี่ปอตึง
มาแต่ไหน
ย่างน้ำมันเป็นน้ำปิดตามัน
ไหนดู เราเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้
น้ำบริการ เอาtu pergi corner tak ni? เยี่ยมมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ว้าวผ่านเยี่ยม บอกเลยเป็นตั้งภรรยาไม่ตัวเลยใช่ไหม
ตัวยังไงปิดเครื่อง
Mana amak ni?
Sejik.
Ah, tak semuanya dah nunggu ni.
นะเรียกกันเลย3 คน
เห็นว่าท่านสอทอจะปั่นไปตลิ่งชันเลยไหมเนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวละหมาดก่อน เดี๋ยวเรา
ไปโอเคlagi.
เดี๋ยว
Sama mahir dia.
จะไปให้ตู้
Pandai.
เจอกัน